หากจะมีฉัน ภาพความจำของวันเก่า ที่เธอเห็นเป็นยังไงโทนสี ที่เธออยากจะเห็น มันเป็นเหมือนฉันไหม
เพราะว่าเราไม่เคยจะมีผลงานของตัวเอง เพลงที่เป็นเสียงของเรา มันไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคือไม่รู้เลย แค่รู้สึกว่าตื่นเต้นอยากลองทำได้อยู่แล้ว แต่แค่รอโอกาสมาอยู่ <laughs> มั่นใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
คือภาพเดียวกันใช่ไหม เหลือแค่ฉันใช่ไหมที่ยังไม่ลืมความสุข You are colorist ความทรงจำคืนวันมองเป็นสีเดียวกันกับฉันหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นความฝันที่รอมานานก็คงไม่ผิด เมื่อซิงเกิลแรกในชีวิต Colorless ถูกปล่อยออกอากาศทั้งทางวิทยุและช่องทางออนไลน์ นี่เป็นสิ่งที่นักร้องเจ้าของนามแฝง I Love You Cherry Much หรือ เชอรี่ พิชญ์สินีแซ่จัง ฝันมาตั้งแต่อายุเพียง สิบ ขวบ จนมาทำสำเร็จ หลังชนะอันดับ สาม ในการประกวด Spotlight The Project by Jukes กลายเป็นศิลปินคนแรกในโครงการทดลองศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งนี่ยังถือเป็นความสำเร็จก้าวแรกบนเส้นทางดนตรีของเธออีกด้วย
ช่วงที่ JOOX Love Is เปิดเนี่ยก็คือเป็นช่วง โควิดแล้ว พวกเราก็คือกักตัวเลย ไม่มีอะไรทำไม่มีชุมนุมไม่มีกิจกรรมแล้วก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ ใช่แล้วก็ เห็นอะไรที่เปิดไม่ว่าจะออดิชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งหมดเลย เพราะว่าเออเราก็อยากเป็นนักร้องความฝันของเราสูงสุดก็คืออยากเป็นนักร้อง เอาจริง ๆ ตอนนั้นไม่ไม่คิดด้วยว่าจะได้ <laughs> เพราะว่าหนูก็นั่งดูทุกโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็แอบรู้สึกว่าเราน่าจะสี่ห้าคุยยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยค่ะว่าแบบ ไม่ต้องหวังหรอกทรงไม่ได้แน่เลย <laughs> คิดอย่างนี้เพราะว่าคนก็เก่งเยอะคุยกับเพื่อนจริงๆว่าไม่สี่ก็ห้าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ก็คุยกับ <laughs> คิดแล้วนะว่าสี่นี่สูงละ <laughs> มั่นใจอยู่นะเนี่ยได้สี่ <laughs> ใช่แต่สุดท้ายก็คือ <gasps> สามเออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิษณีแซ่จังค่ะ ชื่อเล่นชื่อเชอรี่ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เด็กหญิงพิชญ์สินีหรืออูเจอรี่ ในวัยเพียง สิบสอง ปี จัดแจงส่งคลิปสมัครรายการประกวดร้องเพลงทางโทรทัศน์ด้วยตัวคนเดียว เพราะคุณแม่เป็นชาวจีนยูนานไม่ถนัดภาษาไทย แต่ก็ผ่านเข้าถึงรอบสองของการคัดเลือก แม้สุดท้ายจะไม่ได้ออกโทรทัศน์เหมือนที่ตั้งใจ หากก็กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอตั้งเป้าหมายใหม่ โดยอาศัยทักษะการร้องเพลงเป็นเครื่องนำทาง
ก็เสียดายเล็กๆค่ะตอนนั้นแต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็แต่ว่าวันตอนนั้นอ่ะหนูไปร้องอ่ะคือเขาให้เตรียม backing track ไปด้วยสำหรับรอบนั้นแต่ว่าเหมือนเราเป็นเด็กแล้วก็ไม่มีผู้ปกครองมาช่วยใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะว่า backing track คืออะไรไม่รู้จักไม่เข้าใจก็เลยไปตัวเปล่าแล้วก็ แต่งตัวแบบบ้านๆสบายๆเพราะว่าเราทำทุกอย่างเองแล้วก็ไปร้องสด แต่แต่อย่างน้อยเราก็ได้รับคำชมมาในวันนั้นเราก็รู้สึกว่าเขาชมว่าแบบเอ้ยเคยเรียนร้องเพลงหรือเปล่าหนูก็เลยตอบว่าไม่เคยค่ะแล้วเขาก็แบบเฮ้ยร้องดีมากเลยอันนั้นอ่ะเป็นคำที่ทำให้หนูแบบว่าไม่อยากเรียนร้องเพลงเลยเพราะว่าเฮ้ยนี่ยังไม่ได้เรียนเลยเขาชมแล้วอ่ะแบบดีใจมากตอนนั้นหนูว่าอันนั้นอ่ะไม่ได้ทำให้หนูเสียใจแต่ว่าทำให้หนู มีแบบ อยากร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆมากกว่าก็ไม่เชิงคำว่าหายไปขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอย่าง The Trainer เวทีอะไรอย่างนี้ให้เห็นเหมือนเราก็แค่ร้องอยู่คนเดียวอัดคลิปตัวเองฟังคนเดียวลงเฟซบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้จริงจังเลยแล้วจนกระทั่งมาขึ้นมหาลัยปีหนึ่งแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในชุมนุม ที ยู Folk Song ค่ะ เรานั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นให้กลับมาร้องเพลงเยอะขึ้นมากๆเลยแบบเหมือนชุมนุมมันเป็นให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่า เรียนเสร็จก็มาพักผ่อนเป็นอะไรที่ไม่ได้เครียดกับมันนะคะใช่ไหมคะแบบว่าถ้าเรียนไปเลยเนี่ย เราอาจจะแบบว่าเครียดจนแบบว่า อาจจะไม่ชอบร้องเพลงขึ้นมา
นักร้องสาวหน้าใหม่บอกว่าตอนนี้แค่มีเพลงของตัวเองและแฟนเพลงร้องตามได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่ง หากที่เหลือคือการฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพราะประสบการณ์ตั้งแต่ยังเด็กช่วยให้เธอมั่นใจแล้วว่าความสุขที่สุดในชีวิตคงหนีไม่พ้นการได้ร้องเพลงอย่างที่ใจต้องการ
คือภาพเดียวกันใช่ไหม เหลือแค่ฉันใช่ไหมที่ยังไม่ลืมความ